สวัสดีครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาลองชวนนะฮะทุกคนคิดตามผมนะครับว่าท่านเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะครับที่ สนใจมนุษย์ต่างดาว อันหมายความว่ามีลักษณะ แบบมนุษย์เราเนี่ยนะฮะ ที่ไม่ได้อยู่ในดาวดวงนี้ ที่เรียกว่าโลกนะครับ จึงเรียกว่ามนุษย์ต่างดาว ถ้ามีมนุษย์ปรากฏอยู่ในดวงจันทร์ก็แสดงว่าต่างดาวกันละ ถ้ามีมนุษย์อยู่ใน ดาวอังคารก็เรียกว่ามนุษย์ต่างดาว นะครับ คือวิธีมองแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่เชื่อ แล้วก็คนที่เชื่อเขาก็บอกว่าเป็นพวก ทฤษฎีสมคบคิด ก่อนนู้นเราอาจจะไม่เชื่อว่า ระบบจักรวาลเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะว่าปัจจุบันนะครับกลายเป็นว่า ทางความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับ มีกล้องนะครับที่สามารถถ่ายได้ทะลุ ไปเห็นถึง ล้าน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 กาแล็กซี่ครับ โดยมากเราก็จะเชื่อแค่ว่า เรามีแค่โลกเรา นะครับที่เราอยู่นะครับตอนแรกเรียกว่าโลกกลมด้วยซ้ำ ต่อมาแล้วก็เรียนแล้วก็รู้ว่ามีระบบสุริยะจักรวาลนะครับ โลกคือดาวดวงหนึ่งนะครับที่หมุนรอบ ดวงอาทิตย์ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆดาวด้วยกันอีกมาก ขนาดในระบบสุริยะจักรวาลเรายังค้นหาว่า มีดาวดวงไหน ที่จะมีสิ่งมีชีวิตคำว่าสิ่งมีชีวิตมีนิยามแบบนี้นะครับว่าไม่ได้หมายความว่าสิ่งมีชีวิตนั้น ต้องมีลักษณะแบบมนุษย์เราเหมือนในโลกนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าลักษณะที่อยู่ด้วยกันอาจจะ เป็นไปตามสภาพแวดล้อมก็ได้ นะครับ ขอให้มีน้ำว่างั้นนะในชีวิตของมนุษย์เราก็คิดว่าถ้ามีน้ำจะมีสิ่งมีชีวิตนะครับดังนั้นเราก็จะค้นหาน้ำก่อน นะฮะ ซึ่ง อาจจะเป็นลักษณะอื่นก็ได้นะครับผมนะฮะ ต่อมาฮะ เมื่อเราเห็นว่าในระบบสุริยะจักรวาลเราเนี่ย ดาวที่น่าจะ อยู่ในโซนที่อาศัยได้เนี่ย ก็จะพอดีแค่โลก เลยไปอีกก็ดาวอังคารก็เชื่อว่านะครับ น่าจะเคยมีสิ่งมีชีวิต เพราะว่ามีหลักฐานบางอย่างที่พอที่จะสมคบคิดได้นะครับผมนะฮะ เขาบอกว่าคนเราไม่เชื่อในสิ่งที่ยังไม่เห็นนะครับก็ไม่แปลกครับที่มนุษย์เราจะไม่เชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นๆเรายังเชื่อว่า สิ่งมีชีวิตแบบมนุษย์เรามีแค่ในดาวดวงนี้เท่านั้น ซึ่งน่าจะเป็นความคิดที่ สุดโต่งหรือว่า ไม่อาศัยเหตุและผล เพราะว่าแค่ ระบบสุริยะจักรวาลเราอยู่ มันเป็นเหมือน เม็ดทรายเม็ดหนึ่งในหาดบางแสนด้วยซ้ำถ้าเทียบกับ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก มีดาวฤกษ์มากมายนะฮะอยู่ในนี้ด้วย พอมีการถ่ายภาพเจอว่า ในระบบจักรวาลใหญ่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ทางช้างเผือกของเรา เป็นเหมือนก้อนกรวดหนึ่ง อยู่ในหาดทราย บางแสนทั้งหมดอีก มันเป็นไปได้ยังไงครับกลายเป็นว่ามีกาแล็กซี่ลักษณะแบบเดียวกันกับทางช้างเผือกอาจจะใหญ่กว่ามีอายุมากกว่ามีอายุนานกว่าก็มีหรือมีอายุน้อยกว่าก็มี เป็นล้านล้านล้านกาแล็กซี่ครับ ถ้าเหตุผลแบบนี้ก็หมายความว่ามันไม่ได้มีแค่โลกเรา ในระบบสุริยะนี้เท่านั้นที่ มีลักษณะแบบเรา นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็คล้ายๆว่า มีคำถามว่าผีมีไหมนั่นแหละ นะครับก็คือมีเหตุและผลก็จะรู้ว่ามีนะครับผมนะฮะมนุษย์ต่างดาวมีแน่นอนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ